หลายๆท่านนะครับ ตอนนี้หลายๆท่านคงคิดหนักเลยครับว่า จะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี เพราะว่าภาพก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเซ็ตเป็นขาขึ้น แต่ปัญหาก็คือเซ็ตมันขึ้นมานานแล้วสิครับ จริงๆตั้งแต่เดือนมกราแล้วว่าตั้งแต่กลางเดือนมกราเนี่ยเริ่มเป็นขาขึ้นอย่างเห็นเด่นชัดนะครับ และหลังเลือกตั้งเนี่ยเซ็ตก็ขึ้นต่อไปอีกนะครับ แต่ปัญหาที่เราเจอกันคือว่าโอ้มันขึ้นแบบ อาร์ เอส ไอ overbought จะมากเนี่ยจะเอาไงดีนะครับ วันนี้เรามาเฉลยกันว่าจะเอากลยุทธ์อะไรดี ที่จะหาหุ้นที่จะซื้อเข้าไปในรอบนี้นะครับ วิธีการหาวิธีแรกนะครับ เราจะใช้วิธีของการใช้ Fix Format หาหุ้นเก่งกว่าเซ็ตครับ ซึ่งในภาพเซ็ตขาขึ้นเนี่ยหุ้นที่เก่งกว่าเซ็ตก็คือหุ้นที่ขึ้นเร็วกว่าเซ็ตนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเข้าที่ตัวเมนูสำหรับท่านที่ใช้ Aspen Desktop นะครับ เข้าที่ไป Fit Format ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้ท่านพิมพ์ สองเก้าสองแปดแปด Enter ปุ๊บ ท่านจะได้นะครับ หุ้นที่เก่งกว่าเซ็ตครับ ในภาวะแบบที่เซ็ตขาขึ้นแบบนี้ หุ้นที่เก่งกว่าเซ็ตคือหุ้นที่วิ่งเร็วกว่าเซ็ตนั่นเอง แต่หุ้นที่วิ่งเร็วกว่าเซ็ตพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อได้หมดทุกตัวโดยไม่ต้องดูกราฟเลยนะครับ ต้องดูกราฟนิดหนึ่งนะครับ และดูปริมาณการซื้อขายด้วย พวกนี้มาเรียงลำดับปริมาณการซื้อขายมากสุดอยู่บน น้อยสุดอยู่ล่าง ไล่มาเรื่อยถึงแถวสุดท้าย หุ้นที่ปริมาณซื้อขายน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือตัดทิ้งไป หุ้นที่เทรดใต้ สามสิบ ล้านไม่ต้องสนก็ได้นะครับ ดูหุ้นที่อยู่แถวหน้าๆเนี่ย แต่ปัญหามันไม่ใช่แค่นั้นครับ ปัญหาคือว่าท่านต้องมาดูกราฟนิดหนึ่งว่าจังหวะในการเข้าเนี่ยจะเข้าตรงไหน และหุ้นพวกนี้เนี่ยมันขึ้นมานานหรือยัง ราคาเกินปัจจัยพื้นฐานแล้วหรือยังด้วยนะครับ ที่สำคัญถึงแม้จะหุ้นเก่งกว่าก็ตาม แต่อย่าไปไล่ซื้อตอนที่โอเวอร์มากๆ ซึ่งเดี๋ยวช่วงหลังเราจะมาดูที่กราฟชัดๆอีกทีนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Aspen Mobile นะครับ ท่านอาจจะหาวิธีเลือกหุ้นโดยการดูที่ตัวของ Market Screener ได้ครับ ตัว Market Screener นะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราจะคัดด้วยเงื่อนไขของการดูสัญญาณระยะสั้นนะครับ ก็คือสัญญาณของ Stochastic นั่นเองนะครับ เราจะหาหุ้นที่มีสถานที่ Stochastic เนี่ย K ตัดเหนือ D กันเป็นวันแรกนะครับ และ อาร์ เอส ไอ เองก็ยังไม่ overbought เราอาจจะเข้าไปเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เน้นแต่ตัวที่เป็นเซตเป็นหลักก็พอละนะครับ แล้วเราก็มาดูกันตรงนี้นะครับ ลอง run screen ใหม่ หลังจากนั้น ให้เรา มาเรียงลำดับ ปริมาณซื้อขายมากสุดอยู่บน น้อยสุดอยู่ล่าง แล้วค่อยมาไล่ดูตามลำดับนะครับ ว่าหุ้นที่เราเห็นเนี่ย ตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปต่อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู indicator ประกอบนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะพิจารณายังไงจากการดู indicator ประกอบว่าเราควรที่จะเลือกตัวไหน เดี๋ยวเราลองไล่ตัวอย่างดู สองสาม ตัวอย่างนะครับ ในภาพหลักเนี่ยเริ่มจากตัว KBank ก่อนเลย KBank จะเห็นนะครับว่าเป็นธนาคารที่จริงๆแล้วเนี่ยมีสองการพักตัวเสร็จแล้วขึ้นต่อนะครับ แต่การพักตัวของเขาน้อยจะน้อยนะครับ แต่ก็ตามถือว่าได้พักตัวแล้ว Stochastic เนี่ยตอนนี้เขาจะสูง เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งเหนือศูนย์มาแค่ สอง วัน แต่ยังไงก็ตามดูแค่นี้ไม่พอหรอก คงจะต้องมาดูไปพื้นฐานว่า KBank ณ ตอนนี้ราคาเขาเกินปัจจัยพื้นฐานหรือยัง ธนาคารอีกตัว บี บี แอล บี บี แอล ต่างจาก KBank เยอะนะครับ เพราะว่าพักตัวค่อนข้างจะเยอะเลย และตอนนี้ มันพักตัวจนเป็นขาลง และเริ่มฟื้นตัวกลับมาทำท่าจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ นะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นต้นรอบนะครับ แต่ต้นรอบเนี่ยต้องเช็คทีว่าต้นรอบตรงนี้ปัจจัยพื้นฐานเขาสนับสนุนการขึ้นหรือเปล่า ถ้าดู บี บี แอล กับ KBank แล้วเนี่ยตัว บี บี แอล เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นรอบใหม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเรามาดูตัวอย่าง เอ โอ ที บ้าง เอ โอ ที จะเห็นนะครับว่าในภาพหลักเนี่ยก็ถือว่า ได้ฟื้นตัวแล้วหลังที่จากไซด์เวย์มานานนะครับ ตอนนี้กลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้น และเริ่มมีการพักตัวระยะสั้น แต่ปัญหาของเขาคือ การพักตัวของเขาเนี่ยรอบนี้จะปรับตัวลงลึกแค่ไหน ซึ่งเราจะต้องมาไล่ดูที่แนวรับครับ เพราะว่าในภาพนี้ก็ถือว่าดีได้เป็นการมีการพักตัวชะลอตัวให้คลายความ overbought หน้าที่เราคือดักซื้อแนวรับครับ ถ้าใจเย็นหน่อยนะครับ ท่านรอดูว่าแนวรับไหนทำงาน แล้วก็ซื้อตรงแนวรับนั้นครับ อาจจะเป็นรับ สิบ วันหรือ ยี่สิบห้า วันก็ได้นะครับ แต่จุดสำคัญก็คือว่าถ้ารับไปแล้วหรือทยอยรับไปแล้ว แล้วเขาเกิดหลุดค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันมาอย่างชัดๆเนี่ย จุดนั้นเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถือว่าลงหนักเกินไปสำหรับหุ้นขาขึ้นนะครับ เอาละมาเช็คอีกสักตัวหุ้นเดลต้า เดลต้าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เพราะว่าเดลต้าเองเนี่ยเขาปรับเป็นขาลงหลายเดือนนะครับ แล้วเพิ่งฟื้นเป็นขาขึ้น แต่ก็ตามถึงแม้จะเพิ่งฟื้นขาขึ้นเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ก็ขึ้นมาเหนือศูนย์ค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะขึ้นเหนือศูนย์มาตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วนะครับ ตอนนี้คงต้องดูต่อแล้วครับว่าแล้วจุดรับล่ะจะรับตรงไหนดี เราก็เช็คเรื่องของ overbought กันว่า overbought ไหมนะครับ ในแง่ของ Delta เอง อาร์ เอส ไอ ค่อนข้างจะสูง หกสิบเจ็ด นะครับ Stochastic เจ็ดสิบเจ็ด ค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นในแง่ของการซื้อเลยจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสูงสักหน่อย ถ้าให้ดีคือให้มันย่อมาใกล้แนวรับ อาจจะค่าเฉลี่ย ห้า วัน สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน แล้วค่อยซื้อจะปลอดภัยกว่า หรือถ้าท่านทนไม่ไหวจริงๆ แล้วไม่ใช่พวกเล่นสั้น ซื้อบางส่วนน้อยๆก่อน แล้วพอย่อมาใกล้แนวรับค่อยซื้อเพิ่มครับ นี่คือกลยุทธ์นะครับสำหรับการที่ท่านจะหาหุ้นเพื่อลงทุนในรอบนี้ และดูจังหวะให้ดีว่าจะเข้าตรงไหนครับ